สุดยอดพลังที่โรบินเก็บซ่อนไม่อยู่ครับ เธอคงใช้พลังนี้ได้ตั้งนานแล้วนะครับผม เพียงแต่ว่ายังไม่ยอมใช้ออกมาให้เห็นครับ กับอีกหนึ่งประเด็นครับผม ประเด็นดราม่าร้อนครับ กับการทำให้โมโมะโตขึ้นเนี่ย ว่ามันจะดีใช่ไหมว่ามันจะโอเคจริงๆใช่ไหมครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับก็จะเป็นการอัปเดตเต็มครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1021 ครับตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วครับก็จะเป็นฉากที่โรบินครับปะทะต่อสู้กับแบล็กมาเรียเป็นหลักเลยครับเราก็ได้เห็นพัฒนาการและการต่อสู้แบบเอาจริงเอาจังของโรบินครับโรบินมีการย้อนนึกถึงอดีตครับถึงเหตุการณ์ที่ตัวเธอเองเนี่ยเคยอยู่ร่วมกับซาโบโคอาล่าและก็แฮกครับก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่โรบินเนี่ยต้องฝึกฝนตัวเองนะครับโคอาล่าเนี่ยอยากจะสอนวิชาคาราเต้เงือกให้กับโรบินครับส่วนทางด้านซาโบเนี่ยครับก็อยากจะสอนวิชากรงเล็บมังกรครับวิชาริวโซเคนนะครับผมให้กับโรบินครับและตัวโรบินเองเนี่ยก็มีการเรียนวิชาการต่อสู้ใหม่ๆกับซาโบครับก็จะมีการย้อนให้เห็นครับว่าในตอนที่ไปเกาะเงือกเนี่ยโรบินเคยใช้ท่ามือยักษ์ใหญ่ครับที่มีชื่อท่าว่าฮิกันเทสโคมาโน่นี่ครับผมในการปกป้องเรือซันนี่ครับถามว่าใหญ่แค่ไหนครับคือมันโคตรจะใหญ่ครับ คือโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ไซยักษ์ครับก็ใหญ่เป็นแบบน้องๆเรือซันนี่เลยครับตอนนี้ครับโรบินได้มีการเปลี่ยนร่างยักษ์ใหญ่ของเธอที่เป็นร่างแยกของตัวโรบินนะครับผมที่สร้างขึ้นมาเนี่ยให้กลายเป็นอสูรสีดำครับแล้วโรบินนั้นก็มีการใช้ท่าฮิการเทสโคมาโนที่ผมอธิบายไปเมื่อครู่นี้ครับใช้มือยักษ์ใหญ่ครับผมในการโจมตีแบล็กมาเรียครับ แบล็กมาเรียต้องบอกว่าโดนจับชุดใหญ่จริงๆครับคือมือไซยักษ์ขนาดนี้ครับโดนเข้าไปนี่จะรอดไหมครับเนี่ยนะเท่านั้นยังไม่พอครับโรบินเนี่ยยังมีการใช้ร่างยักษ์ใหญ่ของเธอนั้นครับในการดัดตัวแบล็กมาเรียครับก็เหมือนกับเป็นท่าที่โรบินนั้นเนี่ยครับมักจะใช้บ่อยๆให้เราเห็นครับเป็นการดัดตัวหักข้อต่อของศัตรูครับซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้ก็เป็นการต่อสู้ที่ match มากครับคือแบล็กมาเรียมันตัวใหญ่ไงครับโรบินก็ต้องใช้ร่างยักษ์ใหญ่ที่เธอสร้างขึ้นมาครับผมในการหักข้อต่อแบล็กมาเรียครับก็ถือว่าสู้กันดูเดือดเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ครับก็ผัดกันโจมตีไปมาครับแบล็กมาเรียโจมตีบ้างโรบินโจมตีบ้างครับแต่ดูแล้วครับในท้ายที่สุดครับผมแบล็กมาเรียก็โดนจัดหนักไปพอสมควรครับถ้าไม่มีอะไรผิดคาดถ้าไม่มีอะไรพลิกโผครับแบล็กมาเรียเนี่ยก็คงจะโดนนิโคโรบินจัดการนั่นแหละครับตัดมาที่ทางด้านลูฟี่ครับตอนนี้ลูฟี่ก็คือกินเนื้อซอยเนื้อกันยกใหญ่ครับยิ่งกินพละกำลังแรงกายก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมาครับอาการของลูฟี่ก็ดีขึ้นตามลำดับครับจากตอนที่แล้วครับลูฟี่ร้องขอให้โมโมะพาลูฟี่บินขึ้นไปด้านบนทีครับก็แน่นอนครับว่าตัวโมโมะเองเนี่ยก็คืออยากจะเป็นกำลังให้กับลูฟี่อย่างเต็มที่เหมือนกันครับเพราะว่าในท้ายที่สุดนะครับศึกครั้งนี้เนี่ย ก็คือต่อสู้เพื่อวาโนะต่อสู้เพื่อโมโมโนสุเกะนั่นแหละครับถ้าโมโมโนสุเกะเนี่ยจะไม่ทำอะไรเลยจะไม่ออกแรงอะไรเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบแปลกๆไปหน่อยครับโมโมโนสุเกะครับผมขอร้องชินบุครับให้ใช้ความสามารถจากผลปีศาจของชินบุเองนะครับเร่งเวลาทำให้ตัวโมโมโนสุเกะเองนะครับโตขึ้นครับถ้าโมโมโตขึ้นก็คงจะทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วก็คงจะช่วยลูฟี่ได้มากกว่านี้ครับก็คือหลักๆเนี่ยอยากจะเป็นกำลังให้ลูฟี่ครับพาลูฟี่ขึ้นไปด้านบนครับผมแต่ประเด็นคือทางด้านชินบุเนี่ยปฏิเสธคำขอของโมโมโนสุเกะครับผมอ้าวฮัลโหลทำไมไปปฏิเสธเขาอย่างนั้นเล่า เขาเป็นหัวหน้านะเฮ้ยเขาเป็นว่าที่โชกุนของวันโนะนะเฮ้ยปฏิเสธซะงั้นนะชินบุให้เหตุผลครับว่าถึงแม้ว่าความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้คนโตได้ก็จริงครับแต่พอโตแล้วเนี่ยมันคือโตแล้วโตเลยครับไม่สามารถที่จะย้อนกลับได้ครับชินบุเองก็คงจะกังวลเรื่องนี้ครับไม่อยากจะให้โมโมะเนี่ยโตด้วยแบบวิธีผิดธรรมชาติอะไรประมาณนี้ละมั้งนะผม อยากจะให้แบบโตไปตามลำดับอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับก็จะเป็นเรื่องราวในตอนนี้ครับมาพูดคุยเสริมกันดีกว่าครับแน่นอนครับว่าประเด็นหลักๆนะครับผมก็ต้องอยู่ที่นิโคลโรบินครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตอนของเธอเลยครับถ้าดูจากข้อมูลล่าสุดนะครับผมก็พอจะคาดเดาได้อยู่แล้วครับว่าตัวโรบินเนี่ยสามารถใช้ฮาคิเกราะได้ครับก็ว่าอยู่นะครับแหมไปฝึกกับคณะปฏิวัติมาตั้ง2ปีครับมันจะไม่ได้มีพลังอะไรใหม่ๆวิชาอะไรใหม่ๆติดไม้ติดมือมาเลยเหรอนะครับก็นั่นแหละครับผมได้ร่ำเรียนวิชาจากเหล่ายอดฝีมือของคณะปฏิวัติกันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ทำให้นิโคโลบินเนี่ยพอจะใช้ฮาคิเกราะได้ครับแต่คือก่อนหน้านี้เนี่ยโรบินน่ะไม่เคยใช้ฮาคิเกราะให้เราได้เห็นเลยครับก็ทำให้ก็ยังงงๆอยู่นะครับว่าโหอุตส่าห์ไปคลุกคลีอยู่กับคณะปฏิวัติครับกองกำลังที่เป็นอันตรายที่สุดในโลกนะจะใช้ฮาคิไม่ได้เลยเหรอไม่มีใครสอนฮาคิเลยเหรอนะครับผมสรุปว่ามันน่าจะมีการสอนให้กับนิโคโรบินอยู่แล้วครับแล้วก็น่าจะใช้ฮาคิเป็นใช้ฮาคิได้มาก่อนหน้านี้สักพักแล้วด้วยนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้ใช้ให้เราเห็นเท่านั้นครับเพราะอย่างที่เห็นนะครับสไตล์การต่อสู้หลักๆของโรบินนะครับมักจะใช้ผลปีศาจเป็นหลักเนะไม่ได้เป็นประเภทแบบมีความแข็งแรงด้านร่างกายครับไม่ได้ไปต่อยศัตรูตรงๆโจมตีศัตรูตรงๆอะไรอย่างนั้นครับกับอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นไปได้คือไอการใช้ฮาคิเกราะนะครับผมถึงแม้ว่าโรบินใช้ได้เนี่ยแต่ว่าเธออาจจะยังใช้ได้ไม่คล่องแคล่วนะครับทำให้เธอเนี่ยไม่ค่อยจะได้ใช้ความสามารถนี้ให้เราได้เห็นนั่นเองครับก็ตามนั้นครับผมถ้าไม่ผิดพลาดอะไรครับนิโคโรบินก็จะเป็นอีกคนหนึ่งของกลุ่มหมวกฟางครับที่ใช้ฮาคิเกราะได้นั่นเองครับเรื่องฮาคิของกลุ่มหมวกฟางเนี่ยจริงๆแล้วมีคนคอมเมนต์มาครับแล้วก็ขอให้ทำข้อมูลหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกกลุ่มหมวกฟางใครใช้ฮาคิได้บ้างใช้ฮาคิกันได้ระดับไหนแล้วบ้างนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยผมกล่าวว่ารอจบภาควาโนะนี้ก่อนครับมันจะได้มีข้อมูลที่มันอัปเดตครบถ้วนสมบูรณ์ครับสำหรับตัวละครทุกตัวในกลุ่มหมวกฟางครับขอให้ได้เห็นฝีมือทุกคนหลังจบศึกนี้ก่อนครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตอะไรให้ครับ มาพูดคุยถึงด้านโมโนสุเกะกันหน่อยครับถ้าโมโมะโตขึ้นจริงๆครับพอโตขึ้นแล้วถ้าจะให้บุคลิก character มีความสุขุมมีความฉลาดมากขึ้นมันก็ต้องใส่แว่นเนื้อถูกไหมครับแล้วแว่นที่ใส่แล้วเท่มีสง่าราศีปกป้องสายตาด้วย <laughs> มันจะเป็นแว่นอะไรไปไม่ได้นอกจากแว่น OPHTUS นะแว่น OPHTUS ตัวนี้นะครับแว่นกรองแสงงานดีที่จะช่วยกรองแสงสีฟ้าให้คุณสบายตาสุดในตอนที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ตอนใช้มือถือก็ตามทีครับคือจะเป็นที่นิยมมากในหมู่สตรีมเมอร์ครับหรือแม้แต่ในแวดวงของอีสปอร์ตนั่นเองครับเพราะดีไซน์ของแว่นตัวนี้เนี่ยขาแว่นนั้นบางที่สุดในโลกสามารถใช้ใส่พร้อมกับหูฟังได้เลย ยอมรับเลยครับว่าแว่นนี้บางจริงอะไรจริงใส่สบายมากครับเลน Retina X Amber นี้จะมีสารเคลือบสีเหลืองอ่อนๆนะครับสามารถทำให้เรามองเห็นภาพคมชัดมากขึ้นและทำให้เรามีความสบายตามากขึ้นตามตัวอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลยครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ของ OPHTUS ครับพร้อมกับใช้โค้ด KOMNA ในการรับส่วนลด100 บาทได้อีกด้วยนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เราสามารถดึงเข้า tie-in ได้อย่างแนบเนียนนะผม <laughs> ไม่มีอะไรที่มันจะเนียนไปกว่านี้แล้วนะโอเคครับผมกลับเข้าสู่เรื่องราวของโมโมะของเรากันต่อนะแต่หลายคนน่ะพอรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าชินบุทำให้โมโมะโตขึ้นแล้วเนี่ยมันจะ work ไหมมันจะดีจริงๆเหรอนะครับ เพราะอย่างที่เห็นกันว่าโมโมะเนี่ยเป็นเด็กเนื้อถูกไหมครับถ้าทำให้ร่างกายโตขึ้นอ่ะโอเคร่างกายโตขึ้นแล้วความรู้สึกนึกคิดล่ะครับมันจะกลายเป็นแบบโตแต่ตัวไหมแต่สมองยังเป็นเด็กอยู่ไหมนะจะกลายเป็นเฒ่าทารกไหมจะกลายเป็นคนตัวโตที่ยังคงงอแงเหมือนกับเด็กแล้วก็มีความขี้กลัวเหมือนกับเด็กอะไรไหมครับเพราะหลายๆคนก็มองว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยคือโตมันอาจจะโตแต่ตัวไงครับแต่ว่าคงไม่ได้ช่วยอะไรมากครับก็ยังคงแบบเป็นคนโตๆที่กากกะโหลกกะลาอ่อนดอยอะไรอยู่ดีนะครับก็จะมีประเด็นดราม่าลักษณะนี้ในคอมเมนต์คือโอ้นะครับคนคอมเมนต์มาลักษณะนี้เยอะเหมือนกันครับแต่ว่าคนที่แบบเชียร์อะไรก็มีนะคนที่เชียร์อยากจะเห็นโมโมะตอนโตครับเห็นร่างมังกรตอนโตเต็มวัยของโมโมะอะไรก็มีเหมือนกันครับเสียงก็จะแตกๆกันหน่อยครับผมแล้วแต่การเชียร์ของแต่ละคนอะไรกันไปนะครับว่าจะเชียร์ในรูปแบบไหนนะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นโมโมะร่างโตในตอนนี้ครับเพราะว่าชินบุเนี่ยคือชิงปฏิเสธไปแล้วนั่นเองครับแต่ผมก็คือยังไม่ตัดประเด็นนะครับว่าชินบุปฏิเสธแล้วเนี่ยชินบุนั้นจะไม่ได้ทำให้โมโมะเป็นร่างโตจริงๆหรือเปล่าครับเพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นคำสั่งของโมโมะและถ้ามันเป็นความตั้งใจของโมโมะจริงๆที่จะทำเพื่อประเทศนี้นะครับผมต่อให้ชินบุจะยืนยันเสียงแข็งยังไงครับก็คงต้องทำตามความตั้งใจของโมโมะอยู่ดีนั่นแหละครับก็ลุ้นกันต่อไปแล้วกันครับว่าในท้ายที่สุดเนี่ยชินบุจะทำให้โมโมะโตไหมครับแต่ในความคิดเห็นส่วนตัวครับเชียร์ที่จะให้โมโมะโตขึ้นครับเราจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของไอ้ผลปีศาจที่เวก้าพังทำขึ้นมานี้เนี่ยว่ามันจะเจ๋งแล้วก็โหดสัตว์รัสเซียอะไรสักแค่ไหนนะอ่ะก็รอติดตามตอนต่อไปกันแล้วกันครับท้ายนี้ครับเช่นเคยขอขอบคุณข้อมูลแหล่งที่มาจากเพจ TLK ด้วยครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วเนอะชอบถูกใจครับเช่นเคยครับขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ